สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพี่แป้งชมนะคะจะมาเฉลยไอเทมลับนะคะที่ตอนนั้นพี่แป้งให้น้องๆนะคะไปโหวตนั่นเองที่มีทั้งหมด
Okay.
3 คนจำได้ไหม ถ้าใครจำไม่ได้เดี๋ยวพี่แป้งจะพาไปดู และนี่ก็คือ map ที่พี่แป้งบอกนะคะน้องๆ ซึ่งตอนนี้นะคะ การโหวตได้ปิดตัวลงไปแล้วเรียบร้อยนะคะ เพราะว่าไม่มีเวลา cooldown แล้วค่ะ ตอนนี้น่าจะเป็นเอกฉันท์แล้วมั้งพี่แป้งไม่แน่ใจนะคะ ว่าใครชนะหรือว่ามันยังไม่เสถียรอยู่น้องๆก็ต้องมารอดูกันนะคะ พี่แป้งก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่ามันยังสามารถโหวตได้อยู่ไหมเพราะว่ามันปิดเวลา cooldown ไปแล้วเรียบร้อยค่ะ ซึ่งหากมันรับได้เมื่อไหร่น้องๆน่าจะมารับตรงนี้นะคะหากวันไหนนะคะที่มันมารับได้พี่แป้งจะรีบมาทำคลิปให้กับน้องๆดูเลยค่ะซึ่งน้องๆหลายๆคนก็ถามพี่แป้งมาว่าเฮ้ยพี่แป้งมันเกินวันที่
Okay.
11 แล้วทำไมมันยังไม่ได้ของอีก ซึ่งตอนนี้นะคะตัวพี่แป้งเองก็คิดว่าเฮ้ย map มันอาจจะยัง bug อยู่หรือเปล่าเพราะว่ามีคนเข้าไปเล่นงานคอนเสิร์ตก็ไม่ได้หน้ากากเหมือนกันนะคะพี่แป้งก็เลยคิดว่าตอนนี้นะคะ มันยังไม่เสถียรหรือมันยัง bug อยู่ หรือผลการโหวตมันยังแบบไม่สำเร็จอะไรอย่างนี้นะคะ อยากให้น้องๆรอไปก่อนนะคะ หากมันมาเมื่อไหร่แล้วพี่แป้งจะรีบบอกน้องๆเลยค่ะ และเราก็ไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ ว่าไอเทมลับที่เขาบอกกันเนี่ยมันคืออะไร ว้าวแล้วนี่ก็คือนะคะขี้ปลานะคะที่อยู่ตรงหัวของเราที่พี่แป้งใส่ให้กับนางเงือกก็คือไอเทมลับของเรานี่เองตอนแรกพี่แป้งคิดว่ามันน่าจะอลังการกว่านี้นะ แต่อันนี้นะคะพี่แป้งก็ไปดูมานะเขาบอกว่ามันคืออันนี้ก็ต้องรอดูกันว่าเฮ้ยมันจะมีเปลี่ยนแปลงไหมหรือจะเป็นตามที่พี่แป้งพูดก็ต้องรอดูกัน ถูกใจน้องๆหรือเปล่าหรือว่าน้องๆผิดหวังก็ลองคอมเมนต์มาบอกพี่แป้งได้นะคะ น้องๆหลายๆคนถามพี่แป้งนะคะ ว่าพี่แป้งยังทำคลิปสอนรับของฟรีอยู่หรือเปล่า พี่แป้งทำเหมือนเดิมเลยค่ะ ไม่ได้เลิกทำนะคะ แต่เพียงว่าของ Unlimited เนี่ยพี่แป้งจะไม่ทำนั่นเองค่ะ เพราะว่าพี่แป้งรู้สึกว่าโอกาสที่มันจะได้เนี่ยมันน้อยมากๆ 0.001 เลย ซึ่งตัวพี่แป้งเองก็ไม่อยากให้น้องๆคาดหวังแล้วรู้สึกผิดหวังนะคะ ก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยเราไม่ทำดีกว่า เพราะว่าของมันชอบมาเวลาแบบตี 1 2 3 4อะไรอย่างเงี้ยพี่แป้งก็เคยคิดว่าถ้าน้องๆนอนดึกอ่ะน้องๆอาจจะถูกคุณพ่อคุณแม่ว่าได้นะคะ ก็เลยแบบเออไม่เป็นไรงั้นเราไม่ทำก็ได้ เดี๋ยวรอของฟรีที่มาจาก map ต่างๆมานะพี่แป้งจะรีบมาทำให้น้องๆดูเลยค่ะ ไม่ต้องกลัวนะคะพี่แป้งไม่ได้หนีหายไปไหนยังลงคลิปให้น้องๆดูทุกวันเลย เป็นยังไงกันบ้างคะกับคลิปนี้หากน้องๆชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจพี่แป้งด้วย ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ บอกเลยว่าวันนี้มีคลิปตอนเย็นด้วยนะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย